โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Whatcomes After นะครับผมก็เป็นเกมแนวในเรื่องอีกแล้วนะ ก็จะเล่าถึงตัวละครเรานะครับที่นั่งรถไฟกลับบ้านแล้วทีนี้กลายว่าดันหลุดไปในอีกโลกหนึ่งนะ โอเค เกมนี้จะเป็นไงเราไปดูกันเลย เดี๋ยวก่อนอ้าวอะไรครับเนี่ย อ๋อ วิ่ง น่าจะวิ่งเข้ารถไฟเนาะ ประมาณว่ารีบ <laughs> น่าจะแบบเป็นขบวนสุดท้ายเลยประมาณนี้ครับ ประตูกำลังจะปิดพอดี <laughs> Made it right on time โอเค ไอตัวละครใส่แมสด้วยนะครับเนี่ยแหมโควิดซะด้วยตรงนี้ <laughs> รถไฟขบวนสุดท้ายเนี่ยเหรอ It's not that power here อะไรเนี่ยครับจะเทียบแป๊บนึงนะฮะคำนี้ Crowded here ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่นะเนี่ย <coughs> โอเค ฉันคงต้องหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นั่งครับ ที่นั่ง หาที่นั่ง โอเค ที่นั่ง แล้วไงอ่ะ หาที่นั่งตรงไหน เราไปข้างหลังก่อนแล้วกันครับ นี่ฉัน อะไรเนี่ย เอาอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวดูยังไงครับ เอา เราจะดูเขายังไงอ่ะ เขาพูดตะกี้ครับ ฮะ เฮ้เฮ้เฮ้เหมือนจะเป็นเพลงนะครับ come on come on maybe <laughs> อะไรเนี่ย ไปข้างหลังได้ไหมครับ นี่ไง เปิดมาข้างหลังได้ด้วยครับ คุณยายคนนี้หลับอยู่อะ จุด ใช่ ฉันคิดว่าฉันชอบเธอนะ นายคิดยังไงล่ะ ฉันว่าก็โอเคนะ แต่ก็ไม่ค่อยมากอ่ะ ฉันส่งข้อ เอ้า you think that มันจะผิดไหม จุด เหมือนกับว่าจะส่งข้อความไปเหรอ ชอบใครอ่ะ แหมแต่ประตูตรงนี้ไม่ควรยืนนะ <laughs> ถ้าในชีวิตจริงเราไม่ควรยืนใกล้ประตูแล้วถ้าประตูทำงานผิดพลาดมันก็วิวตกลงไปเลยนะครับ นี่อะไรครับ มีที่นั่งไหมครับอ้าวไอ้จัสฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เหรอ I was only late ฉันเหมือนจะเลท10 นาที ฉันรู้สึกเสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คนนี้ก็หลับเลยครับ เธอดูน่ารักนะ In the new อ้าว Have you seen her นายเห็นเขาเธอในวิดีโอไหม ฉันสุดช่วงเวลาสุดท้ายฉันไม่อ้าวขออภัยนะ ถ้าแปลไม่ทัน มันอันนี้ผมไม่ได้กดนะ คือข้อความมันไปเองเนาะ มีที่นั่งไหมอ่ะอ้าวนี่ไม่มีแล้วครับ โอเคงั้นเราก็ต้องเดินกลับไป หาที่นั่ง ที่นั่งตรงไหนมีบ้างเนี่ย ที่นั่ง ที่นั่ง หาที่นั่งหน่อยครับ ขอที่นั่งหน่อย ที่นั่ง <coughs> กด อ๋อ กดชิป จะเดินเร็วขึ้น อ๋อ โอเคครับ อะไรเนี่ย จริงเหรอ เธอว่าไงบ้างล่ะ เธอบอกว่าไม่ เออฉันขอโทษนะที่ได้ยินสิ่งนั้นอ่ะ เหมือนจะมีแต่เกิดเรื่องไม่ดีเลยนะครับ กับคนในรถไฟขบวนนี้ รู้สึกบ้าบิ่นอะไรไม่รู้ครับ เมืองนี้ตอนกลางคืนก็ดูดีเหมือนกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับรถของคุณเหรอ คุณต้องรีบกลับไปที่บ้านนะ ฉันจะรีบเดี๋ยวนี้แหละ I sold it เอ้ย ไม่ใช่ I sold it แปลว่าอะไรว่าขายมั้ยเดี๋ยวเป็นนะ sold ใช่ขายมัน อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค ต้องรีบกลับไปซ่อมรถอะไรมาเนี้ยครับ ฉันขายไปแล้วน่ะ ทำไมล่ะ ฉันจะได้กลับบ้านกับคุณทุกวัน อ๋อ <laughs> อยากแม่จะจีบกันใช่ไหมเนี่ย คือประมาณว่าจะได้แบบเจอกันที่รถไฟขบวนนี้เนาะ Must stay awake <laughs> ทำให้ตัวเองตื่นเข้าไว้ แต่เหมือนจะหลับเลยนะครับนะ เอาคนเดิมมะเนี่ย เหมือนเจอคนซ้ำซ้ำเดิมๆเลยครับ Butter milk egg เนยไข่ฉันควรจะซื้ออะไรดี สิ่งไหนที่ฉันต้องการซื้อเหรอ กลับบ้านเหมือนกัน My grandkids เด็กของฉันน่าจะกำลังรอฉันอยู่ พวกเขาน่าจะไปที่เตียงกันแล้ว อ่าฮะนี่ไงที่นั่งครับผม อะไรเนี่ย โซให้ยูวีคุณเป็นไงบ้าง คุณไม่ต้องรู้หรอก โอ้โห <laughs> นี่ไงที่นั่ง เอ้ย เดี๋ยวเราสำรวจก่อนดีไหมครับ เราสำรวจก่อนดีกว่า อาจจะมีบางคำที่ผมแปลผิดไปนะฮะ เพราะ <laughs> บางคำผมว่าใช้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใช้ เรียกว่าไงอ่ะ เป็นแบบ การ <laughs> สังเกตคำอะครับ คือคำที่มันเหมือนจะแปลเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยเดี๋ยวนั่นนะฮะ เสียงหูฟังผมไม่ได้แปลกมานี่ โอเค น่าจะได้ละ คือจะบอกว่าบางคำอ่ะผมก็แปลแบบเป็นไงอะตามสัญชาตญาณนะครับ <laughs> แบบไอ้คนนั้นพูดอะไรแล้วมันแบบมันควรตอบกลับประมาณไหนอะไรเนี้ย เออ บางคำอ่ะแบบว่าเวลาแปลอย่างเงี้ย โอเค ไปต่อได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วเนอะโอเค งั้นเราก็ไปนั่งเลยครับ ไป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  อ่ะ นั่ง เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยจังเลย Why do I have to rush away Rush rush ถ้า Why do I ทำไมฉันต้องรีบจังเลย ดูเหมือนต้องรีบอะไรมานี้ครับ It's not like anyone at home care มันไม่มีใครอยู่ที่ มันไม่มีใครดูแลบ้านเหรอ อย่าคิดอะไรมากเลย จุดจุด ฉันไม่ควรจะคิดมากนะ ใช่ ฉันควร อ้าว อย่าบอกนะว่าหลับไปเลย นั่นไงหลับไปเลยครับ <laughs> หลับไปเลย แสดงว่านายทำงานดึกนะครับ ไงอ้าว อะไรเนี่ย ฮะ นี่มาลีอ่ะ โอ้พระเจ้า โอ้โห หายหมดเลยครับ นี่ฉันถูกขังไว้ข้างในงั้นเหรอ เดี๋ยวนะเสียงผมรู้สึกว่าเสียงหูฟังผมแปลกๆแป๊บนึงนะฮะ จัดแป๊บ จัดโอเค สายพันกันมั่วหมดเลยโอ้ไม่ ฉันควรทำยังไงดีโอ้โห <laughs> พูดรัวๆเลยครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฉันต้องใจเย็น โอเคหายใจเข้าลึกๆโอเค ฉันถูกขังไว้ข้างในนี้ มันไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก ฉันต้อง อุ้ย เฮ้ยรถไฟเคลื่อนที่เหรอนี่มันบ้าอะไรเนี่ย ทำไมรถไฟถึงเคลื่อนที่ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ใจเย็นวีวีอ๋อชื่อวีวีนะครับใจเย็น ฉันหมายถึงว่าถ้าหากเจ้าแมวอยู่ที่นี่ มันก็อาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัย งั้นเหรอ เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีเวลามาคิดเรื่องนั้นแล้ว โอเคต้องไปหาคนขับครับ คนขับ ควรจะพูดว่าใครบางคนที่ควบคุมรถไฟดีกว่ามั้ง พวกเขาขับรถไฟเป็นงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนสิตั้งใจหน่อยวีวี ตั้งใจ โอเคแต่เราต้องไปไหนเนี่ย ปกติคนขับจะอยู่ข้างหน้าเนอะงั้นเราไปข้างหน้าเลยครับ ไป แหมตามคอนเซปต์เกมเลยนะครับที่อ่านมา วะ อะไรเนี่ย ทำไม คนเป็นแบบนี้ โอ้โหตาสีเหลืองเลยครับ นี่มาอะไร ทำไมทุกคนถึง พวกเขา ฮะ ควรเรียกพวกเขาว่าไงเดี๋ยวก่อนนะ Does it mean ไม่ได้หมายความอย่างนี้ใช่ไหมฉันตายไปแล้วงั้นเหรอ นี่มัน โอ้ยเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลย ฉันหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฉันหมายถึง มันจะไม่เจ็บ ควรลืมเรื่องแบบนั้นไปแล้วตอนนี้ต้องคิดแผนก่อน ใช่ นี่อาจจะเป็นถ้าหากนี่เป็นชีวิตหลังความตาย I consider myself ฉันรู้สึกว่า I can consider แป๊บนึงนะฮะ consider consider ฉันควรคิดไปว่า ฉันควรคิดไปว่าแบบประมาณว่าชีวิตเราโชคดีครับ ตัวเราโชคดีอะไรประมาณนี้ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ครอสมีนอส โอเค ยังไงก็ตาม เธอเจอแจ็คพอตแล้วล่ะวีวี <laughs> แจ็คพอตจริงเลยครับแหมอยู่ก็มาเจออันนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าหากฉันตายไปแล้ว แม่ฉันต้องเศร้าแน่เลย โอ้ไม่ ฉันไม่ต้องการแบบนั้น และถ้าฉันตายในรถไฟนี้ โอ้ <laughs> พวกคนที่มาทำความสะอาดก็จะเจอศพของฉันสิ We will have นี่มัน เขาต้องเจอวันที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบว่า พวกเขาจะเจอวันที่ไม่ดีเป็นเพราะจะเจอวันที่เลวร้ายเป็นเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย Whoever sat next to me on ใครที่sat คนที่นั่งข้างๆฉันเหรอ นั่ง next ไม่ใช่ next to นี่มัน next to นี่มัน ข้างๆป่ะหรือว่าอะไรนะ next to ถัดจากป่ะถัดจากอะครับ next to ถ้าจำไม่ผิดได้แปลว่าถัดจากนะ ถัดจากเราอ่ะถัดจากฉันอ่ะบนรถไฟ รถไฟ the entire exposite อะไรเนี่ยคำนี้ entire exper T R A U M T เอ๊ะคำนี้มันแปลว่าอะไรวะ รถไฟ จะเป็นแบบว่าไง จะเป็นประสบการณ์ที่แบบสะเทือนใจอะครับ ประมาณว่าจะพบแบบประมาณว่าไอ้คนนั่นน่ะ <laughs> จะเจอเหตุการณ์ที่สะเทือนใจอะครับ คนที่ตายถัดจากพวกเขา โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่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  ฉันควรทำไงดี ไม่นะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี อ้าวใครอะครับเนี่ย เจ้าที่ตำรวจอะ <laughs> ฮะ ผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะเป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่ทำงานที่นะ ฉันว่าเธอน่าจะรู้เกี่ยวกับรถไฟนี้มั่ง อ้าว ให้เราไปหาเหรอ ไปครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าทำอะไรกันเลยนะ เป็นตำรวจแล้วเนี่ย เป็นตำรวจที่เคยตายบนรถไฟนี้หรือเปล่าเนี่ยครับคุยสิ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวก่อน one by one ทีละคนสิ ให้ ถึงเวลาของเธอก่อนนะเนี่ย ให้ถึง turn ของเธอก่อนนะว่าถึงเธอก่อน โอ้ ไม่นะ เนี่ยมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่บนนี้อีกเหรอ เจ้าเด็กน้อยเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่อ่ะ ไอ้นะ เหมือนจะเป็นมนุษย์ที่พลาด to the job again อะไรเนี่ยครับ มนุษย์ human fail to do the job again นี่เป็นมนุษย์ นี่เป็นมนุษย์ที่ล้มเหลวในการทำงานกันเหรอ ฉันไม่ I have but แต่ฉันมีหนึ่งคำตอบนะ เอ้ย ฉันมีหนึ่ง request <laughs> request อะไรวะเนี่ย request ต้องการอย่างหนึ่งเหรอ คือต้องการ ฉันต้องการอย่างหนึ่งอะ อย่างเดียว เพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟนี้จะว่างเปล่า จะไม่มีอะไรเหลือในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ บางทีเนี่ยจะไม่ใช่มนุษย์ บางทีนี่เป็นพวกเขางั้นเหรอ แต่ทำไม เดะ trying ทำไมถึงพวกเขาถึงพยายาม ที่จะอะไรเนี่ย ที่จะบรรลุเป้าหมายอะครับ ขออนุญาตนะ คุณได้ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าที่นี่คือ รถไฟเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เธอก็น่าจะเห็นรอบๆเธอแล้วนี่ นี่คือผู้คนที่ตายบนรถไฟอ่ะ ใช่ I cannot notice that ฉันไม่เข้าใจมันเลย รถไฟนี้เป็นรถไฟที่จะรวมผู้คนที่ตาย อ่าฮะ ในวันนี้เหรอ แต่ where are they แล้วพวกเขาจะไปที่ไหนล่ะ To what come after to what come after เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเหรอ What come after จะไปที่ สิ่งที่ตามมา of course แน่นอนฮะ you เขาจะได้พบกับสิ่งที่ตามมาแน่นอน สิ่งที่ตามมา ใช่ สิ่งที่ตามมา ไม่รู้ว่ามันแปลยังไงนะครับ What come after ที่ตอนแรกผมก็แปลเป็นอะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเลยประมาณนี้ครับ แต่ มันเป็นคำโกหก แล้วฉันจะไปที่ไหนล่ะ แน่นอนไม่ ฉันไม่ค่อยอยากตอบอย่างเท่าไหร่หรอกนะ อือฮึ <coughs> ไม่ใช่เวลานี้ แต่คิดว่าฉันเห็นเจ้าแมวนะ แมวเหรอ ที่เดินผ่านระหว่างทางอะนะ ฮอนนี่ เธอก็ตายไปแล้วเหมือนกันอะ อือฮึ มันไกลมากเลย อ่าฮะเขาเป็นเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวเนาะ เป็นแบบเป็นสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ เป็นคนเดียวที่อยู่ในนี้มั้ง แล้วคุณฉันควรทำไงดีล่ะ ก็กลับไปใช้ชีวิตแน่นอน ฉันทำได้งั้นเหรอ ใช่ เราจะพาเธอกลับไป จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ แต่ ฮะ I can simple as the train ฉันต้องไป ฉันต้องอะไรอะ simply as ฉันไม่สามารถถามได้นะว่ารถไฟนี้จะกลับ ฉันไม่สามารถบอกเลยนะว่ารถไฟจะกลับตอนนี้ <coughs> เธอก็มีเวลาทั้งคืนเลยแหละ อ่าฮะ เหมือนกับว่าให้เราไปสำรวจเนาะ อ่าฮะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับไปที่ สถานีรถไฟด้วยกัน เดี๋ยวเราก็เป็นไอที่ไม่เร็วนะ เป็นความคิดที่ไม่ดี เอาลอง แล้วเราจะอยู่ที่นานแค่ไหนล่ะ ไม่ <coughs> เป็นไร เราจะเสร็จทริปนี้ก่อนเช้าเหรอ อือฮึ To do in the time เชื่อฉันสิ เธอสามารถรอได้นะ โอเค เธอรู้ไหม เดินรอบนี้สิ อ่าฮะ เหมือนกับว่าจะ <coughs> พยายามลองดูรอบๆนี้ดู พวกเขาอาจจะตอบคำถามอะไรก็ได้นะ แต่บางทีเธอก็สามารถช่วยพวกเขาบางช่วยอะไรบางอย่างพวกช่วย สามารถช่วยพวกเขาด้วยบางอย่างก็ได้ด้วยวิธีการของเธอ ช่วยด้วยบางอย่างครับ ช่วย <laughs> ประมาณว่าไง คือสามารถช่วยพวกเขาได้เลยประมาณนี้ครับ อ๋อ พวกเขาก็สามารถช่วยเธอได้เหมือนกันนะ ช่วยฉันด้วยอะไรล่ะ ฮอนนี่ มานี่เร็ว ไม่มีเนี่ยหรอ เราลอง enough อ่าฮะ เธอจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ด้วยเหรอ โอเค ฉันต้องไปทำงานแล้ว ยังไม่หมดเลยครับ list อ๋อ เป็นคนเช็คอะไรประมาณนี้เนาะ getting to <coughs> post แล้วฉันควรทำไงดี ฉันสามารถ กลับไป ที่รถได้ I woke up in ฉันได้ตื่นที่นั่นเหรอ แล้วก็รอ เธอบอกให้ฉันเดินรอบๆนี้เหรอ ให้เดินรอบๆนี้ครับ อ๋อ นี่คุยได้เนาะ คุยได้อ่ะ ลองคุยดูสิครับ การใช้ชีวิตบนโลก มันก็เหมือนกับไข่ จริงคำว่า living นี่มันตอนแรกตอนบางคำผมก็แปลว่ามันตอนที่อะไรนะก่อนหน้านี้ผมแปล <laughs> มันแปลว่าการดำรงชีวิตอะแต่ผมก็ไปจำผิดนึกว่ามันแปลว่าไอ้นั้นครับเป็นแปลว่าคำว่าโกหกเนาะตอนแรกผมก็อันนี้ก็แปลผิดนิดนึงนะขออภัยด้วยเนาะ พวกเราอยู่กันที่นี่ใช้ชีวิต หลังความตาย เธอแค่รอ ฟัง heed my word you already ฟังคำฉันไว้นะ ไม่ใช่ดิ hate มัน hate มันเหมือนเป็นคำโกรธมากกว่าครับ เอาใจใส่หน่อยเหรอ เอาใจใส่คำพูดประมาณนี้ครับ ฉันขอโทษนะ ฉันต้องไปแล้ว เนี่ยครับ ความจำสุดท้ายที่ฉันจำได้ก็คือ รถอะไรเนี่ย B B ลิง บอลลิง track U C K แล้วก็ on me ครับ on me เฮ้ย over me ดิ ดูเลยของผมเนี่ย ลองแปลดูสิ แปลว่าอะไรครับ พิมพ์ไม่ติดอะไรเนี่ย over me over me จำความจำสุดท้ายที่ฉันจำได้ก็คือมีรถบรรทุกพุ่งชนฉัน โอ้โห และฉันก็มาอยู่ที่นี่ มันเจ็บมากไหมอ่ะ Only for มันเป็นความรู้สึกในช่วงเวลาสั้นๆอ่ะ อือฮึ ไม่อยากแบบนั้นเลยอ่ะ มันจะโอเคขึ้นนะ ขอบคุณ เธอทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ รถไฟเนี่ย มันไม่ใช่สำหรับการใช้ชีวิตนะ มันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดแหละ Do you resort they will allow me back เธอคิดว่าพวกเขาจะพาฉันกลับไปได้ไหมอ่ะ ถ้าฉันบอกว่านี่มันคือความผิดพลาดอ่ะ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ Don't worry ไม่เป็นไร ช่วงเวลาที่ฉันอยู่บนนี้ We heading I will ฉันจะพร้อม จะกะจะเดินผ่านไปด้วยฉันเองประมาณนี้เหรอ You so sure with yourself คุณมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ ก็ไม่หรอก แต่ ฉันพยายามที่จะให้อภัยตัวฉันเองนะ และพยายามหลายครั้งด้วยอ่ะ I suppose you need to hear that. Suppose <coughs> you need to hear that. ฉันคิดว่าคุณต้องการได้ยินเหรอ ใช่ ขอบคุณ ไหนลองคุยกับตรงนี้สิครับ เอาคุยไม่ได้เหรอ ตรงนี้คุยไม่ได้ครับ กลับไปได้ไหม กลับไปได้ด้วยครับ แล้วแมวตะกี้หายไปไหนแล้วเนี่ยที่เราเจอ เอ้า อะไรเนี่ยครับ อุ๊ฟ ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะอยู่เหมือนมาอยู่ที่การผจญภัยแห่งนี้เหรอ ใครจะไปรู้ เอ้า บทมันไปเร็วมากเลยครับ บางทีฉันอ่ะ ถ้าฉันหลับที่นี่ฉันก็อาจจะตื่นขึ้นมา เอ้า อะไรเนี่ย หลับอีกครั้งได้ด้วยเหรอ เอ้า นั่งได้เลยครับ ถ้าเอาหลับอีกครั้งเหรอ หลับอีกครั้งแล้วแบบจะตื่นเหรอ ไม่น่ามั้ง ไม่ เห็นตะกี้บอกว่า ให้เขาบอกว่าให้เราแบบว่าต้องรอเขาทำงานเสร็จประมาณนี้ครับ เอาไปต่อไม่ได้แล้ว แท็บ อ๋อ มีบทย้อนให้ดูด้วยครับ โอเค เหมือนเรา นี่ อันนี้คือบทที่เราไอ้นั้นเหรอ วีวีคอนดิชั่น เดี๋ยวผมขอ นี่ไง คำไหนแล้วว่าตรงไหนแล้วที่ผมแปลผิดเนี่ย มันจะได้มาย้อนดูนะครับ <laughs> And here together backstage so you have อ่าฮะ จะพากลับไป What come after นี่ไงไม่มีอะไร เป็นแผนเท่ากับการใช้ชีวิตนี่ไงครับ living นี่ไงคำบางคำผมว่าผิด การใช้ชีวิตนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นทางตรงเสมอไปเหรอ มันไม่เหมาะสำหรับถ้ามันไม่ใช่เวลา never cross นี่ cross มันตรงใช่แบบว่าทางตรงปะ เอาไม่ใช่ดิ cross นี่แปลว่าข้ามครับ ข้าม never the should never should การใช้ชีวิตนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเนาะ อ๋อ เพราะว่ามันอะไรอะเวลามันก็ไม่ มันแบบต้องใช้ชีวิตให้คุ้มกับเวลาครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควร แบบว่าไงใช้เวลาแบบให้สิ้นเปลืองมาเนี่ยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกันเนาะ เราไปคุยกับพวกวิญญาณต่อดีกว่าครับ โอเค สองคนนี้เราคุยไปแล้ว คุยได้ไหมเอานี้คุยได้ครับ เฮ้ยเฮ้เธอเป็นผีหรือเปล่า ไม่ ไอ้ติ๊กฉันคิดว่าคุณน่าจะ ก็จริงแหละฉันตายไปแล้วน่ะ ฉันเห็น ขอบคุณ อ้าว โอเคครับคุยได้ไหมครับวันนี้ ฉันคิดว่าฉันจะ ทำให้ชีวิตฉันดีมากกว่านี้ แต่ is make it worry you know เธอรู้ไหม ฉันมั่นใจคุณทำมันได้คุณทำได้ดีมาก หืม เธอรู้ได้ไงอ่ะ เพราะว่าคุณคิดแบบนั้นไง อ๋อขอบคุณนะ เธอเป็นเด็กดี มีชีวิตที่ดีนะ แล้วทำไมเธอถึงมาที่เหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันอาจจะเป็นความผิดพลาดครับ ทำไมล่ะ You got to be my best in company my best company F company ครับ บริษัทของฉันเหรอ เธอต้องเป็น เหมือนกับว่าไงเป็น เรียกว่าไงแล้ววะ You got to be แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวลองแปลทั้งคำเลยดูสิ จะแปลอะไร คุณต้องเป็นบริษัท เล็กๆของฉันเหรอ งงแฮะ Company ขอบคุณมากเลยนะI don't hear to quite often มันก็ดีนะที่ได้ยินอ่ะ ดูเหมือน ชีวิตหลังความตายของคุณนี่จะเจอแต่เรื่องดีๆนะ จะทำความดีกับคนอื่นนะครับ นี่เป็นวันแห่งการพิพากษางั้นเหรอ <laughs> ก็บางคนก็มีชีวิตที่น่าสงสารนะเนี่ยแต่ละคน ไปเดินรอบนี้ก่อนอ่ะ ฉันยุ่งอยู่ โอเคผมก็เป็นว่าสำหรับเกม Whatcomes after EP แรกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันเนาะ part หน้าเดี๋ยวมาลองเดินดูนะว่าบนรถไฟนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มาดูกันว่า วีวีจะสามารถรอดออกจากรถ เอ้ยไม่ใช่จะรอด จะได้กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ไว้เท่านี้ครับผม บ๊ายบาย